อ่าเพื่อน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 มันมันไม้นี่มาเลยดิ โอ้มันมันมันได้แล้วครับ เอานี่ต้นหนึ่งแล้วนะครับ ปั่นปลือก็ด่างอยู่แล้วนะครับคือใช่ลุ้นไม่ควรพลาดนะครับคือมันด่างอยู่แล้วนะครับเรื่องด่างอะแต่ว่าเอามาลุ้นนะครับผมเคยลุ้นหลายต้นแล้วด่างไป เอาสวัสดีครับผมบอกกับผมเด็กในมงกันแล้วนะครับวันนี้ผมว่าห้าไม้ด่างกล้วยด่างเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผิดแปลกไหมนะครับคือว่ามาตีไหมป่ายางเล็กนะครับ ตามแถวนี้นะครับเลนมีกล้วยเตือนเยอะแยะเลยนะครับ ไม่รู้ป่ายางเคยแต่ว่าเจ้าของเลคลิปนี้อยู่นะครับก็อนุญาตด้วย อ่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพูดมากเดินตามไปดูกันเลยนะครับ มีใบอะไร นี่เนาะ ผันไม้ไม่รู้ ตัวอันโตกัน ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบริเวณแถวข้างบนนะครับนู่นมีกล้วยเตือนอยู่ บนนู่น โอเคครับเดี๋ยวเราไปใต้บรรยากาศข้างบนกันเลยนะครับผม โอ้ มาเลยครับเพื่อนๆนี่ไอ้ ลายหินอ่อนไม้กับนี่ เนี่ยครับ สวยขาด ไม่ใช่เป็นใบเดียวนะ นี่อีกใบนึงเหมือนกัน ถึงใบไม้ที่ขึ้นแตกยอดนี่ครับ ก็มีลายขึ้นเลยนะครับ เนี่ย ผมว่าน่าจะ เป็นลายหินอ่อนเลยชูนะครับตอนนี้ ผ่านเลยนี่ตอนนี้ ใครรู้จักมั่งนะครับ ว่ามันเป็นลายเลยครับ เอาได้ไหมตอนนี้ แต่ผมชอบจังตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวผมเดินดูก่อน เพื่อปรับตอนที่ช่วยว่านี่แต่ตอนนี้ก็ช่วยนะ อยากคุดไปเลยแต่ว่ามันเกะกะ อยากคุดไป แต่มันเดินทื่อเกะกะกับใบล้างก็ไล่ด้วย นะครับไล่มันเลย นี่ใบนี้ก็เริ่มไล่แล้ว ผมว่าน่าไม่ใจทุกหยาดน่าจะเป็นลายมาแต่กำเนิดแบบนี้แล้ว ทีหลังใบลายนี่มันจะออกที่เก้าเลยทีนี้ แต่ความคิดผมนะ ผมว่าฟันเนี้ยตอนเนี้ย โอ้ครับเดี๋ยวก็เดินตามไปเรื่อยๆตอนอื่นก่อน คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าผ่านมาตอนนี้ แต่ผมผมชอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปมาคุด นี่ลายเลยลาปะนี้ ตกยาจ้าตอนนี้ นี่ครับเพื่อนๆมีต้นกัน ไอ้พันนี้นะไม่รู้ว่าลายเลยนะครับคอมเมนต์มาด้วย มันไม่เหมือนกับลายต้นเล็ก นะครับ คอมเมนต์มาด้วยไอ้ตอนนี้ผมไม่ตกใจนะครับ ไม่เหมือนต้นเล็ก ครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เดินหน้าประมาณตรงรามรูดเลย เลยนะครับเพื่อนๆมาเลย ลายช่วยอากาศนะครับ นี่ครับ แต่ไม่มีด่างเลย อันนี้คือลายธรรมชาติของมันนะครับ ลังใบก็ไม่แดง นี่ครับเดินตามมาเรื่อยๆนะครับมันต้องไป เนี่ย คือเดินหงายนะครับ พอดีก็ตัดรูดไปแล้ว นี่ก็ช่วย เยอะแยะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ คงใจนะครับตอนไหนเดียวใจตอนเล็ก เดี๋ยวผมวายไปขุดมาเลยว่า เดี๋ยวเพื่อจะกองทวนมาตัดหญ้านะครับ โอกาสที่ว่า ตายสูงนะครับไม่มามาเชิงตายไหมเดี๋ยวว่าหยดที่ว่าช่วยช่วยมัน ไม่รู้ว่ามันเป็นปลือแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็เลยตัดสินใจไปขุดเลยดีกว่า นะครับ หอบหากหากเลยขึ้นก้อง ผมลงไปถึงกระลางแล้วนู้นถึงขึ้นมาแล้ว ไม่เหลียวตอนไม่เหลียว ตรงนี้ไม้ปะ อ๋อเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมกาขุดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปใต้ตอนเดี๋ยวว่าขุดเสร็จกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เรากาขุดเสร็จแล้วนะครับเล่เพื่อนๆนะครับ แสงแดดมันจะโตนะครับแต่ว่า ลายมันสวยดีนะครับผมเลยว่า ต้องการเอาไปเลี้ยงดูไว้ก่อนนะครับ ว่ามันดีชัดเจนไหมนะครับต่อไปข้างหน้า แต่ยศนี่ก็เริ่มลายเลยนะครับยศเพิ่งแตกไหม โอเคครับเดี๋ยวผมเดินลงไป เรื่อยๆนะครับเดินหน้าไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมากวนที่ท้องเลยนะครับ ก็เดินหน้าเรื่อยๆอยู่นะครับตอนนี้ เป็นปลาเป็นปลาพามที่ว่าเข้าเบื่อนะครับแล้วก็ปลูกเรียนนะครับ กำลังผมนะครับ ปลูกเรียน อ่าโรยาโรชานะครับไปหากันเลยนะครับผม โอเคครับตามมาดูนะครับ ปุ๊บปุ๊บขอบตะต้นลาวดิ เมื่อกี้ได้ไปต้นนึงเลยนะครับเดี๋ยวผมตั้งไว้ปลาร้างนะครับตีรถ เมื่อกี้ต้นเมื่อกี้อันผมป่าไปรุ่นนะครับคือไม่ใช่ว่าจัดจีนเลยแต่ว่าผมอยากหาต้นเล็กๆนะครับแต่ว่าจัดจีน นะครับผมต้องเล่ต่างใบเลยก็โยด นะครับ นะครับตามมาเลยนะครับ อ่าเพื่อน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 มันมันไม้นี่มาเลยดิ โอ้มันมันมันได้แล้วครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าใดนี่นี่นี่ นี่นะครับเส้นนึงเดี๋ยวกาเพื่อนเพื่อนมาเลยนะครับยอดบน มันอย่างโอนอยู่นะครับ คือคือซี่มันไม่เข้มมันมันมีข้อเป็นไหม ยอดบนนี่มีข้ออยู่ขึ้นมาเส้นนึงนี่เดี๋ยวมาเลยตักตานี่ จากตานี่เลย เนี่ยครับมันมีข้อขึ้นมาครับเห็นยัง ขึ้นเป็นเส้นขึ้นมาเลย นี่ด่างเลยแบบนี้ ครับตอนนี้ป้านตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ได้ โอ้ป้านหลาวนะครับมวยแบบนี้แต่ว่า ไม่ถือว่าดังจัดเจนนะครับแต่ว่าผมหวานความคิดผมมันเดี๋ยวมันก็เริ่มก้าวแล้ว พอตอนนี้มันออกแบบ เรื่องเรื่องก้าวๆอยู่นะครับตอนนี้ตอน มีบ้านเลยครับตอนนี้ ขุดไปเลยไหม ขุดไปเลยวะ โอเคครับเดี๋ยว ผมเอามีดก่อน มีดวันนี้ไม่ได้การเดียวนะครับ ตกน้ำโก๊กเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้การเดียวนะครับแป๊บๆนะครับ โอ้ คือว่าตอนนี้คือว่าคือว่าฟ้านนะครับ โอ้ ต่างปลาเวงปลาเต้ว นะครับมีดไม่ได้รับเลย นี่เลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่บ้านนะครับตอนนี้บ้านจริงไม่ใช่แรงยอกนะครับ คือโยนมันออกด่างเลยกัน เอานะครับผมแก้พุทธแล้วพุ่นมาแล้วแล้วดิ นะครับ เอามีดมาแต้งเลยนะครับ คือว่าการที่ผมไม่ตกปอกเตรียมนะครับมีคนคอมเมนต์มาให้ผมปอกเตรียมผมไม่ปอก เพราะว่ามันเกะกะนะครับการเดินป่านะครับ นี่ นะครับ นี่เลยจะจัดกันอีกทีนะครับนี่หยดข้างในมันก้าวเห็นยัง ถึงกระกอบนี่เป็นเส้นเลยนะครับ ถือว่าบ้านนะครับ พ้นมาแล้วแล้วนะครับเดี๋ยว ตั้งมิดไว้ก่อนนะครับดูตั้งตอนนี้ไว้ก่อนวะตั้งไว้ตรงนี้ นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ เก็บมิดก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ เอ้านี่ต้นหนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้มัน มันติดข้างเรื่องนะครับ แต่ว่าสีใบ นี่ครับ ลุนยศเอานะครับต้นนี้ เตะผมว่าด่างนี่ แทงไปเลยนะครับ เต็มมันเลวที่บ้านนะครับผม ใครติดต่อผมได้ก็ที่ เฟซบุ๊ก นะครับใต้อ่าใต้คลิปเลยนะครับมันมีลิงก์นะครับ มีลิงก์ใต้คลิปกัน นะครับ เฟซบุ๊ก ผม แล้วก็ มีต้นไม้ทุกชนิดนะครับเสน่ห์จันเกี้ยวกล้วยด่างนะครับ พญาจงอางนะครับมีมีทุกชนิดเลยนะครับ นั่น อ๋อนี่กองเต้มมาแล้วหนึ่งแน่ หนึ่งแน่งนะครับนี่เห็นไหม ด่างเอาจ้ะจัดจีน สองต้นนะครับ สองต้นนะครับ ใบล้างกระด่างนะครับต้นเล็กนี่ นี่ก็ปลายใบในนี่กระด่าง โอเคครับ แต่นี่หยดไม่ด่างเลยนะครับนี่เราไปรุนหยดไม่กันไปโอเคครับเดี๋ยวก็เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ยอมนี่เมื่อกี้ผมได้เดินหน้ามาแล้วนะครับ ผมไม่ได้ท้ายเป็นเปื้อนเลยนะครับยอมนี้ อุ้ยต้นนี้ อะไรนี่ น่าจะตกลูกนะเพื่อนๆเนาะตรงปนี้ เอ้าดีต้นดิ นี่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  ด่างเป็นเส้นเลยนะครับ ใบล้างนะครับแต่ว่า จ้ะ ถ้าใบบนด่างป้านเลยนี่มันมี โอ้นี่มีที่ด่างอะใบบนเนี่ย เป็นรอยทิ้วอยู่นะครับ นี่ว่าด่างหินโอนวะ การในเป็นหินโอนอะไรเนี่ย สวยเหมือนกันนะครับตัวนี้ ใบอื่นไม่มีอะด่าง ตัวนี้ก็ พูดถึงรอลุ้นได้นะครับตัวนี้ ครับตัวนี้ คือว่าเราขุดไปเลยไหมว่าค่อยเอาไป ขุดไปเลยไหม ขุดไปเลยนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็เอาไปกันนะครับเพราะว่าริวตรงกลางเหมือนกับไกลๆยี่โหนนะครับตอนนี้ เพราะว่ามันมีทิศมันมีก้าวอยู่ใบหนึ่งไงใช่ไหม ซึ่งผมกลัวว่าเอาไปรุนแดงนี่ครับเดี๋ยวจะมันเป็นที่โหนนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ขุดไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวตั้งไอ้นี่ตรงนี้ก่อน นะครับกล้วยด่างต้นเล็กก่อนนะครับ นะครับผมก็แค่ขุดเลยนะครับ ขุดมาเลย ทุ่งอะไรก็ไม่ได้พามาเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆ โอเคครับนี่ดูนะครับ ใบล้างมันด่างเป็นเส้น ซึ่งใบบนนั้นมันมันจะมีรอยตรงกลางนะครับเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับเนี่ยเป็นขอบมันขาวๆนะครับตรงกลางเนี่ยขอบขอบการนะ เนี่ยตอนนี้มีทิศอ่าเป็นด่างไอ อ่าก็เรียกกันได้เลยว่า ด่างหินโอนนะครับมีทิศด่างหินโอนนะครับตอนนี้สูงเลยนะครับ โอเคครับพ้นมาเลยนะครับ ก็โอเคครับเมื่อกี้พ้นตกนะครับคือวิ่งพ้นลาวนะครับอีกรอบนะเนี่ยครับตอนเดี๋ยวว่าได้นะครับ นะครับคือใช่ลุ้นไม่ควรพลาดนะครับคือมันด่างอยู่แล้วนะครับเรื่องด่างอะแต่ว่าเอามาลุ้นนะครับผมเคยลุ้นหลายต้นแล้วด่างไปซึ่งอันนี้ด้วยนะครับมีพญาจงอางด่างด้วยนะครับ คือเมื่อกี้ได้ต้นตั้งไว้ไม่ได้ไอ้ใต้เปื้อนๆเล่นะครับ แล้วก็ กล้วยด่างใบนึงนะครับ เป็นใต้ลุ้นที่โนนนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไอ้นี่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ กล้วยด่างต่างไร่นะครับใกล้ใต้ลุ้นไม่ควรพลาดเลยตรงเลขคลิปนี้นะครับ ใต้ลุ้นไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่า คลิปนี้นะครับคือมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับใครที่ห้ากันกำลังเล็กหรือมานะครับ นะครับใต้ลุ้นอ๋อนี่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับนี่คือปันนี ปันปลือก็ด่างอยู่เลยนะครับ หนึ่งต้นนะครับ กุดไปเลยนะครับ มาอีกแล้วรอบนึง คุณ นะครับ ผมจะกุดไปวงเล็กๆก็คิดนะครับ เพราะรักมันยังไม่ได้ไปไกลนะครับ นะครับนี่เพื่อนๆเลย นะครับได้หลายต้นเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ควรพลาดได้ลุ้นนะครับตั้งไว้นี่ก่อน นะครับแล้วก็ตามขึ้นมา มาอีกรอบนึงแล้วนะครับคุณ เดี๋ยวผมได้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือลายหินโอนนะครับ หนึ่งต้นนะครับ ลายหินโอนนะครับเดี๋ยวก็อุ้ยหลุดเลย ตามมาดูเลยนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ลายหินโอนนี่นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตั้งช่องต้นเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับช่องต้นนั้น เดี๋ยวก็อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ครับพ้นมาแล้วครับผมก็อนุญาตปิดคลิปนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สายลุ้นไม่ควรพลาดนะครับคือลุ้นได้เลยนะครับ มีด่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าออกพนันนะครับ ซึ่งว่ามันไม่ชัดเจนกับด่างนะครับ คือตอนย้ายอย่าด่างแน่นอนนะครับ เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับรับชมผมจนจบนะครับ สวัสดีครับ